Daily Done Deal โดย EverydaylyFootball
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ ยี่สิบหก กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ
สโมสรบอร์นมัธปล่อยตัวฟิลิป บิลลิงกองกลางชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบเก้า ปี ให้สโมสรมิดทิแลนด์ในซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กค่าตัวประมาณ ห้า ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรบอร์นมัธปล่อยตัวดานิเอล อาดูอัดเจ กองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรริเยกาในลีกสูงสุดโครเอเชีย โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา สี่ ปี
สโมสร Crystal Palace ปล่อยยืมมาเทอุส ฟรานซากองกลางตัวรุกชาวบราซิลวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรวาสโกดากามาในลีกสูงสุดบราซิล ใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน
สโมสร Atlético de Madrid ปล่อยยืมซาลิม เอลเจบารี ปีกซ้ายชาวโมร็อกโกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรมิรานเดส ใน LaLiga สอง สเปน ใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล
สโมสร Levante คว้าตัวแมทธิวไรอัน ผู้รักษาประตูทีมชาติออสเตรเลีย วัย สามสิบสาม ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรลองส์สัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรเอสปันยอลปล่อยยืมโรเจอร์ ฮิโนโจ กองหลังดาวรุ่งชาวสเปน วัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรลีโอเนซาใน LaLiga สอง สเปน ใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล เปามัสคาโร กองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปี ย้ายร่วมสโมสรปอเรเรส ในเซกุนดาฟีเดราซิโอน สเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรมาโยกา เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
ฮูโก้ กิลเลมอน กองกลางตัวรับชาวสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายร่วมสโมสรไฮดรุกสบริตในลีกสูงสุดโครเอเชีย หลังจากหมดสัญญากับสโมสรบาเลนเซีย เซ็นสัญญา สอง ปี
เดียโก โมเรโน แบ็กซ้ายชาวสเปนวัย ยี่สิบสาม ปี ย้ายร่วมสโมสรอาเรนเตโร ในปรีเมราเฟเดราซิโอนสเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรบาเลนเซีย เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
มาต่อกันที่กันโช Serie A อิตาลี
สโมสรอาตาลันตาปล่อยยืมเอลบิลาวตูเร่กองหน้าทีมชาติมาลีวัย ยี่สิบสาม ปี ให้สโมสรเบซิกตัสในซูเปอร์ลีกตุรกีใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ สาม ล้านยูโร พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
สโมสรกายารี ยืมตัวมาโก ปาเลสตรา แบ็กขวาดาวรุ่งชาวอิตาลี วัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรอตาลันตา มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรยูเวนตุส ปล่อยยืมจานมาโก ดิบิยาเซ่กองหน้าดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรบราในเซเรียซีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรปาม่าคว้าตัวซาชาบริชกี้ แบ็คขวาดาวรุ่ง ชาวสวิตเซอร์แลนด์วัย สิบเก้า ปี
จากสโมสร เอฟ ซี รูเซิร์นในซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา ห้า ปี
สโมสรโตริโน ปล่อยตัวราฟาเอเล่ มาชิโอโร แบ็กขวาดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรกุยโดเนียใน Serie C อิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา
สโมสรอูดิเนเซ่คว้าตัวอาดัมบุกซ่า กองหน้าทีมชาติโปแลนด์วัย ยี่สิบเก้า ปี จากสโมสรมิดทิแลนด์ในซูเปอร์ลีกาเดนมาร์ก ค่าตัวประมาณ ห้า ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี สโมสรซาซูโอโล คว้าตัวเนมันยามาติช กองกลางตัวรับชาวเซอร์เบีย วัย สามสิบเจ็ด ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรโอลิมปิกลียง สัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรซาซูโอโล ปล่อยยืมซามูเอเล่ มูลาเตียรี กองหน้าชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรเดปอร์ติโบ ลาโครุนยาใน LaLiga สอง สเปน ใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน
สโมสรโคโลน ปล่อยตัวฟลอเรียน ดีตส์กองหน้าดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ให้สโมสรเรเกนส์บวก ใน Bundesliga สาม เยอรมัน โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา สอง ปี
สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนคว้าตัวลูคัส บาสเกส แบ็คขวาชาวสเปนวัย สามสิบสี่ ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเรอัลมาดริด สัญญา สอง ปี
สโมสร Borussia Dortmund คว้าตัวคานี่ชุกวูเมกากองกลางชาวอังกฤษ วัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากสโมสรเชลซี ค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี
สโมสรแวร์เดอร์เบรเมน ยืมตัวยูกินาริ ซูกาวาระ แบ็คขวาชาวญี่ปุ่น วัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรเซาท์แฮมป์ตัน ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด
ปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศส
สโมสรโอแซ ปล่อยยืม พอลโจลี่ แบ็คขวาชาวฝรั่งเศส วัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรไกเซอร์สลาวเทนใน Bundesliga สอง เยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเลออาฟ ยืมตัวดาเมียนปิซาโร กองหน้าดาวรุ่งชาวชิลีวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรอูดิเนเซ่ มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเบรส คว้าตัวดาอูดากินโด แบ็กซ้ายชาวมาลีวัย ยี่สิบสอง ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรซาลซ์บูร์กใน Bundesliga ออสเตรีย สัญญา หนึ่ง ปี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal โดย EverydayFootball ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ